โอเคครับผมสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่ช่อง KAKALOT นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Free Fire หนึ่งเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมพี่จะพาน้องๆนะผมมาดูกับ patch ใหม่ล่าสุดกันนะครับผมว่า patch นี้มีอะไรเจ๋งๆที่อัปเดตเข้ามาใหม่บ้างนะครับผมเดี๋ยววันนี้พี่จะพามาดูทุกอย่างนะครับผมที่พี่รู้เลยนะครับผมว่า มีอะไรปรับเปลี่ยนแล้วน่าสนใจบ้างเนาะสำหรับ patch ใหม่นี้นะครับผมเรามาเริ่มพื้นฐานอย่างแรกง่ายๆเลยครับนั่นก็คือพื้นหลังของหน้าห้องล็อบบี้นะครับผมเป็นพื้นหลังใหม่นะครับผมนี่น่าจะเป็น map ทะเลทรายถ้าจำไม่ผิดนะตรงนี้น่าจะเป็นไอ้ตรงโรงกลั่นถูกไหม ตรงนี้ก็มีคำว่า Booyah อยู่ที่พื้นนะครับผมเป็นพื้นหลังใหม่นะครับผมจับๆเลยนะผมเท่มากนะสำหรับจุดนี้นะครับผมเนาะ น่าจะเป็นช่วงโรงกลั่นใช่เนี่ยตรงเนี้ยพี่จำตรงนี้ได้ว่ามันเป็นโรงกลั่นนะที่มันจะมีดาวเทียมถูกไหม แล้วก็ ตอนนี้มีอะไรเข้ามาใหม่ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับผมเดี๋ยวจะมาดูทีละระบบกันนะว่ามีระบบอะไรบ้างเนาะ เอาระบบนี้ก่อนเลยครับเห็นไหมมันจะมีคอลเลกชันอาวุธเอ๊ะปกติจะไม่มีคำว่าอาวุธตรงนี้นะครับผม จะแล้วอยู่ๆเขาแยกออกมาเฉยเลยพี่ก็เลยงงนะครับผมเนาะ ระบบอาวุธคืออะไรครับผมก็คือคลังอาวุธนั่นแหละครับ แต่ว่าจะเปลี่ยนใหม่นะผมปกติจะอยู่ในคอลเลกชันแต่ตอนนี้เขาแยกออกมาแล้วนะฝั่งซ้ายนะผมก็จะมีประเภทของอาวุธนะผม จะมีประเภทของอาวุธให้นะครับเห็นไหมนี่เห็นไหม แล้วมีหมัดด้วยนะเห็นไหม นี่ครับก็จะแบ่งเป็นเนี่ย ลูกซอง SMG เนี่ยมี shotgun มี SMG มีเนี่ยครับ มีพวกปืน AR นะครับผมแล้วก็เนี่ยปืนพกนะครับผมมีกระทะมีหมัด อะไรประมาณนี้นะครับผมระเบิดอยู่นี่หมดเลยนะ ก็จะแบ่งโซนกันนะผมแล้วก็จะมีจำนวน skin ทั้งหมดที่เรามีนะไม่รวม skin พื้นฐานนะครับให้เราดูด้วยรวมทั้งของเช่าด้วยนะครับ จะนับรวมให้ทั้งหมดนะว่าเรามีเท่าไหร่ก็ดูได้จากฝั่งซ้ายนี้เลยครับผมว่านี่ไหม AK ที่มี3กระบอกเห็นไหม อันนี้ก็มีอยู่6มี6อะไรเงี้ยครับประมาณนี้นะครับผม ก็ถือว่าสะดวกดีแล้วก็ค่อนข้างสวยนะผมแล้วก็เลื่อนเราสามารถปัดดูได้นะผมว่าปืนนี้เป็นยังไงอะไรยังไงเงี้ยครับดูรูปร่างดูลักษณะของปืนได้นะ ปกติจะต้องเห็นมีให้ถือปกติมันจะเป็นหน้าแบบนี้ใช่ไหมแต่มันจะหมุนได้แค่ซ้ายกับขวา ตอนนี้เราหมุนได้แบบรอบเลยฮะเราดูเอฟเฟกต์มันได้แบบเต็มที่เลยฮะ เห็นไหม ก็ถือว่าเป็นระบบใหม่ที่เจ๋งพอสมควรนะครับผมแล้วก็อีกระบบหนึ่งนะครับผมก็คือเลขเข้าร่วมทีมด่วนเข้าร่วมทีมด่วนเนี่ยครับปกติเราจะต้องกรอก6ตัวนะครับผมสำหรับรหัสตรงนี้นะผมแต่ตอนนี้มีทั้งหมด7ตัวแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าเพิ่มให้ยุ่งยากทำไมก็ไม่รู้นะครับผม มันจะเป็นแบบนี้ครับเนาะ ไม่รู้ว่าป้องกันระบบสุ่มเลขห้องหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอเคครับผม อาจจะสุ่มเจอยากขึ้นหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะผมประมาณนั้นนะผมส่วนตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะผมก็รองรับนี่พอดีชุดโกใหม่นะครับผมก็ยัง ไม่ได้สุ่มนะครับผมเนาะ แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจมีอะไรอีกนะ นั่นก็คืออะไรนะ ระบบ 4v4 รีแรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกลับมาอยู่ที่โก4แล้วนะ สำหรับคนไหนที่แรงแดงนะครับผมก็จะอยู่แพลตินัม1นะครับผมประมาณนั้น นะ แล้วก็ปืนที่แจกสำหรับซีซั่นนี้นะครับผม ปืนที่แจกซีซั่นนี้เป็นปืนฟาร์มาสสีทองนะครับผม พี่ยังไม่เห็น stat ว่า stat เป็นยังไง นะครับผมเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูแล้วกันนะผมเดี๋ยว เราจะเล่นให้ถึงโก3แล้วก็เราก็จะได้ skin ปืนนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า stat ดีหรือเปล่าเนาะโอเค แล้วก็นะครับผม ตอนนี้ทางด้านของหน้ารอ ก็เปลี่ยนใหม่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวพี่พาเข้าไปดูหน้ารอสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับผมแต่ในส่วนของทางด้านด่านยังไม่ได้เข้ามานะสำหรับเกาะ สวรรค์ใหม่นะครับ แต่ว่ามีพวกปืนใหม่เข้ามาแล้วนะเดี๋ยวพาไปดูปืนใหม่ด้วยนะครับผม อันนี้เดี๋ยวกดแล้วเดี๋ยวพี่ออกมาให้ดูนะครับผมแป๊บหนึ่งสักแป๊บหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวจะพาไปดูปืนใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผมว่าเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวพาไปดูหน้าห้องรอใหม่นะผมหลายๆคนอาจจะเห็นแล้วแหละ เนี่ยหน้าห้องรอก็จะมีอะไรให้เล่นเยอะมากนะผมเดี๋ยวพี่จะรีบพาดูไม่รู้จะกี่วิ30วิโอเคก็จะมีระบบปืนตรงนี้ครับเห็นไหมมีปืนตรงนี้แล้วก็จะมีปืนให้เราเลือกเล่นตรงนี้ครับนี่เห็นไหม เป็นเราเลือกปืนอะไรก็ได้แล้วก็มายิงตรงนี้ครับบอร์ดจะอยู่ฝั่งนู้นนะเราเลือกปืนได้ทั้งสองฝั่งนะครับผมเนี่ยประมาณนี้นะ เป็นห้องนึงที่สวยมากๆนะผมหลายๆคนอาจจะรู้ว่าเอ้ยทำไมรู้สึกว่ามันแคบกว่าเดิมถูกไหม รู้สึกว่ามันจะเล็กลงอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่ก็ดูว่ามันเท่ดีเหมือนกันนะ มันดูไม่วุ่นวายเท่าไหร่นะครับผมแต่ไม่รู้ว่าเขาจะเอาออกเมื่อไหร่นะ นี่ครับประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวพี่ขออนุญาตออกเกมเลยแล้วกันเนาะ นี่น่าจะเป็นตัวละครใหม่ด้วยนะไอ้หน้าโหลดเนี่ย เดี๋ยวน่าจะได้ดูกันเร็วๆนี้นะครับผมเครื่องบินก็เปลี่ยนใหม่ไปที่เรียบร้อยนะผมแต่ map ก็ยังเป็น map เดิมนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะ ขออนุญาตออกเลยแล้วกันนะโอเคครับผมแล้วอีกส่วนหนึ่งนะผมน่าจะถูกใจสาย โซนฟรีสไตล์นะครับผม ตอนนี้ในโซนฟรีสไตล์มีอะไรให้เล่นเยอะแยะมากมายมากครับเนาะ เดี๋ยวพี่พาเข้าไปดูแล้วกันนะครับผม ตอนนี้มีของปรับใหม่ในฟรีสไตล์ค่อนข้างเยอะนะครับผม ทั้งห้องทั้งนู่นนี่นั่นอะไรนะผมเดี๋ยวพี่พาไปดูทีละอย่างแล้วกันนะครับ นี่เลยเราเริ่มจากโซนฝึกซ้อมก่อนเลยโซนยิงนะครับผมเดี๋ยวพามาดูปืนใหม่กันนะครับ นี่ปืนใหม่เลยครับปืนนี้ฮะ พี่จำชื่อปืนไม่ได้นะครับผมแล้วพี่ก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษด้วย พารา อะไรอะ พาราเฟลเหรอ อ่านอย่างนี้ปะ อันนี้พี่ไม่แน่ใจนะพี่ยอมรับตรงนี้พี่ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะผมปืนนี้ให้ความรู้สึกเหมือนปืนอะไรปืนนี้ให้ความรู้สึกเดียวกับ M14 ที่มีของแต่งแล้วนะครับผม ถามว่าระหว่างปืนนี้กับ M14 จับอะไรก็พอๆกันนะ สนุกพอๆกันครับสนุกพอๆกันแต่ถ้ามีของแต่งก็ M14 แล้วกันเนาะแต่ถ้าไม่มีของแต่งยังไงตัวนี้ก็ดีกว่านะ ก็จะประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวมายิงให้ดู อันนี้เสียงตอนที่มีเก็บเสียง อันนี้เสียงตอนไม่มีเก็บเสียงนะฟัง damage ยิงตัวตอนไม่มีเกราะอยู่ที่ 48 นะครับผม อันนี้ damage ยิงหัว โอเคแล้วก็มีระบบใหม่ครับเห็นไหม เริ่มเกมจับเวลานะผมมันจะเป็นโหมดจับเวลานะผมเห็นไหมเราดูนะ เราจะให้ยิง มันโหมดฝึกซ้อมครับ มันแบบเหมือนให้เรามาฝึกยิงอะ แต่พี่ไม่เข้าใจว่า จะทำโหมดนี้มาทำไมนะ เพราะว่าปกติเป้ามันจะจับให้อัตโนมัติถูกไหม ซึ่ง ทำไปก็ไม่ได้เอาไปใช้ครับยกเว้น sniper นะ ไอ้โหมดเนี้ยเอามาฝึก sniper ได้นะครับสำหรับน้องๆคนไหน ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูในโหมดนี้ในห้องนี้ก่อนแล้วกันห้องฝึกยิงนะครับผมจะมีเกราะ2หมวก2ให้แล้วนะครับผมเนาะ จะมีเกราะ2หมวก2มาให้เรานะ อันนี้ความเร็วปืนใหม่นะปืนใหม่นะ อันนี้คือเขามีเกราะมีหมวกแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ถ้ามีเกราะก็นัดละ20กว่า โอเคก็จะประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับโหมดนี้ก็ไม่มีในห้องนี้ไม่มีอะไรมากเลยครับ ไปเดี๋ยวพาไปดูอีกห้องนึงแล้วกันนะครับผมอีกห้องนึงก็น่าสนใจนะ โอเคตอน warp มันจะเป็นแบบ warp ลงเท่กว่าเดิมนะรึบเห็นไหมมันจะเป็นแสงแบบนี้นะครับผม ตอนนี้ในโหมดห้องนี้ก็จะมีรถ ที่สามารถ กระโดดแล้วก็จำได้นะครับผมเห็นไหมกระโดดเห็นไหมเหมือนเพื่อนทำเลย ก็จะเป็นรถที่สามารถกระโดดกับจำได้นะครับผมเขาจะมีปุ่ม มาให้แล้วก็ ที่จะโดนเห็นคนเขาทำบั๊กขึ้นไปข้างบนเนี่ยทำกันได้นะ แล้วก็จะมีแบบ มันจะ ฟึบ ประมาณนี้ครับผมมันจะพุ่งไปข้างหน้าได้แล้วก็ มันจะกระโดดได้นะครับผม อะไรครับเนี่ย เรามาฟันเราจะมารีวิวนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูอีกที่หนึ่งนะผมที่สุดท้ายแล้วนะครับผม นั่นก็คือห้องนี้ครับ <coughs> ในโซนพูดคุยจะมีห้อง แห่งความลับอยู่ตรงนี้ครับ โอเคนี่ครับเป็นห้องแห่งความลับนะ ก็จะมีเข้ามาก็จะกลายเป็นเราถือกระบองนะครับผม แล้วก็ สามารถพาคนเข้ามานั่งเล่นในห้องนี้ได้นะครับผมแต่ติดตรงนึงครับผมตรงที่เก้าอี้นั่งไม่ได้นะครับผมแล้วก็มีทีวีน่าจะเปิดอะไรให้เราดูเนาะ แบบนั้นน่าจะเจ๋งน่าดูเลยครับ ต้องรอดูว่าห้องนี้เขาจะมีการพัฒนาอะไรเพิ่มหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวมารอดูกันนะครับผม เจ๋งเหมือนกันนะฟรีสไตล์ใหม่นะครับผมโอเค โอเคครับผมนี่ก็จบไปแล้วสำหรับโซนฟรีสไตล์แล้วก็ปืนใหม่นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง KAKALOT ด้วยนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บายครับ